เริ่มต้นแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้อง วันนี้วันที่15จ้า ที่15พี่น้องเดี๋ยว ถ่ายฟังนี่เนาะจ้ะเนาะ วันที่15เดือน2อ้าว เจ้าคือมาอยู่ทางนี้แหละบัดนี้ <laughs> วันที่15เดือน2เนาะจ้ะพี่น้อง 2023เนาะจ้ะเนาะ เราได้เท พ่อใหญ่ได้เทกอกปูนลงไปเนาะจ้ะเนาะเสาอันนี้เป็นเสาไฟเนาะจ้า ที่ได้เฮ็ดฐานไว้นั่นแหละพี่น้อง มันลมแรงเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ก็เลย เฮ็ดอันนี้ไว้แล้วก็เอาไม้ยัดใส่ บ่ให้เสามันเอียงเนาะจ้ะเพราะว่าลมมันแหง แล้วก็กอกปูนลงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งบัดหาเพิ่นแล้วเนาะจ้า เด็ดผักขี้เหล็กจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ เอาอีกแล้วได้อันไม้เสียบนะ จะออกแล้วได้อีกบัดนี้
J'ai pas le marteau, j'ai pas le marteau.
โอ้ถอดออกโลด เพราะว่าลมแห้งเนาะจ้ะเนาะ ลมแรงมาก ฉะนั้นเราต้องหาไม้เนาะจ้ะเนาะหาไม้ค้ำพี่น้อง หาไม้ค้ำเพื่อที่สิให้มัน บ่เอ็นไปตำลมเนาะจ้ะ นั่น เอาไม้อีกแล้วได้พี่น้อง <laughs> เอ้ย Bigone เอ้ย
Même pas taper.
เดี๋ยวไปเอาค้อนให้ โอ้บ่เลิก โอเค เราจังแปลงเอาอีพอ เพราะว่ามันลึก50เซนเนาะจ้ะเนาะ บ่มีปัญหาหยังฮักโลด ไม่ เบิ่งพี่น้องโอ้ย เอาบ่เป็นหยังแล้วจังถอดอีพอ เด้ถอดได้ถอดได้ถอดได้นั่น โอ้ย เดี๋ยวค่อยกอกปูนลงตรงหูมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องก็สรุปแล้วเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ ได้ลุ้นนำพี่น้องเฮ็ดหยังกะ นี่ ตอนนี้ก็ 11 นาฬิกานะจ๊ะเนาะ โอนเซอร์
Ça va, on va pas poster, on vient pas cet après-midi. Moi, j'aurais voulu que arroser les trucs là, parce que la terre pourrie.
สตรอเบอรี่
Les marberies, là,
เออมัมเบอรี่ โอเค
tu peux pas les arroser.
อุชาโอเซทูเชลี
Là, c'est pas arrosé là. Hein.
นี่พี่น้อง เมื่อนั้นลืมนะจ๊ะเนาะ ไม่ใช่ว่าลืมเราไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้รดวันเดียวเนี่ยบางเนี่ยนะ เหี่ยวเบิดแหม ม่านเบิดใบมันหมักสลีนี่ เมื่อนี้ก็เลย เฮ็ดตีน หมักสลีหดจักหน่อยแล้วก็เฮ็ดร่องนะจ๊ะเนาะพี่น้องบ่ไหวสงสาร สงสารต้นหมักสลีเพื่อมันสิใหญ่เนาะจ๊ะเนาะ มุมนี้ไม่เป็นไรนะเพราะมันมีร่มกล้วยเนาะห่มกล้วยห่มหยังไปเนาะเนี่ยนะ แต่ว่า บอนหันมันบ่มีห่มมันก็เลยแบบว่า ร้อนมาก หิวไปใส่พี่น้องตามมาตามมา ตามพ่อใหญ่มาว่าหิวไปไหน เบิ่งหมากกล้วยคนขี้ถี่พี่น้อง มีอยู่3 หวีอ่ะ กะยา พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ อ๋อ คน กดของเพิ่นพี่น้องต้นไม้เพิ่นปลูกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิอ้อมไปก่อนไปฝรั่งเศสเนาะจ้ะ อะไรเช้าอะ
Ah, comme c'est sec là.
เช้าเช้าโอเค
Ah, comme c'est tout sec
โอ้ย เว้ย
les trucs,
โอ้มันแห้งเพิ่นว่า
les papayas. C'est sec. Hein.
เดี๋ยวรดต้นไม้ให้แล้วก่อนพี่น้องจะสิพากันมื้อนะจ๊ะเนาะ